สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ภิญโญดม B หกห้าสามสี่หกสอง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ตามหลักการประเมินวัฏจักรชีวิตของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ เป็นวิทยานิพนธ์ของจุฑามาศแก้วมณี วิทยานิพนธ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ตามหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการ จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับผม ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหานะครับ สถานการณ์ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลก มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาเหตุมาจากการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับและแก๊สเรือนกระจกอื่นๆสู่ชั้นบรรยากาศ ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้น ในทุกภูมิภาคของโลก เช่น อุณหภูมิเฉลี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นครับ ภูมิภาคของโลก ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นในฤดูน้ำหลาก และน้อยลงในฤดูน้ำแล้ง จำนวนวันที่อากาศร้อนเพิ่มมากขึ้น และจำนวนวันที่อากาศเย็นลดลง โดยส่งผลให้เกิดภัยธรรมชาติ เช่น อุทกภัย ภัยแล้ง วาตภัยที่รุนแรงและบ่อยครั้งขึ้น และผลกระทบจากวิกฤตน้ำทะเลขึ้นสูง โดยภาพรวมจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมในหลายสาขา รวมถึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ ชนิดพันธุ์พืช และสัตว์ การย้ายถิ่นฐานของประชากร และการแพร่กระจายของโรคครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ หนึ่งเพื่อประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ตามหลักการประเมิน วัฏจักรชีวิตของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ สองเพื่อเสนอแนวทางในการลดค่าคาร์บอนฟุตปรินท์ของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทราบปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ตลอดวัฏจักรชีวิต ของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ สอง ทราบขั้นตอนหรือกระบวนการสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการปลดปล่อย ก๊าซเรือนกระจกจากโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ สาม สามารถกำหนดแนวทางและลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์จากการผลิตกระแสไฟฟ้า ของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ ขอบเขตการวิจัยนะครับ การวิจัยครั้งนี้ทำการศึกษาคาร์บอนฟุตปรินท์ ตามหลักการประเมินวัฏจักรชีวิตของโรงไฟฟ้า พลังงานชีวมวล เพื่อเป็นตัวแทนในการทำการศึกษา ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลที่ใช้ เศษวัสดุจากไม้พยางพารา หรือจากการแปรรูปทางการเกษตรครับ ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาวิจัยในครั้งนี้ ให้กรอบแนวคิดของ การประเมินวัฏจักรชีวิตผลิตภัณฑ์ ครอบคลุมตั้งแต่ การได้มาของวัตถุดิบ จนถึงสิ้นสุดกระบวนการผลิตครับ โดยการสัมภาษณ์ข้อมูล ตั้งแต่การปลูกยางพารา การรดน้ำใส่ปุ๋ย การตัดไม้ยางพารา เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบครับ สอง การประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ตลอดวัฏจักรชีวิต ของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล โดยนำข้อมูลมาคำนวณ หาค่าการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ อ้างอิงวิธีดำเนินการตามแนวทางการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์การบริหาร จัดการแก๊สเรือนกระจกครับ เก็บข้อมูลจากกิจกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตั้งแต่การหยุดปลูกยางพารา โรงงานแปรรูปยางพารา และโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรต้นได้แก่ กระบวนการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ ตัวแปรตามได้แก่ ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากกระบวนการผลิต ของโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลครับ ครับพวกผมขอจบการนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ